ค่ะ จงอย่ากลัวความสูงของภูเขา จนกว่าคุณจะขึ้นไปเหยียบมันนะคะ ว่ามันต่ำเตี้ยเพียงใดค่ะ สวัสดีค่ะ Patsita Saksirithanakul นะคะ วันนี้ก็เปลี่ยนลุคบ้างนะคะ จากปกติเต้นบ้างอะไรบ้าง แล้วก็ตาม feeling แล้วก็ความสุขที่เรามี แต่วันนี้รู้สึกอยากแบ่งปันค่ะ อยากแบ่งปันในเรื่องของหนังสือเล่มหนึ่ง เชื่อไหมว่าวันนี้ความลับระดับโลกได้ถูกเปิดเผยมาแล้ว ซึ่ง แต่ขอยกตัวอย่างอย่างเช่นหนังสือเล่มนี้ดีกว่า The Secret นะคะ หาซื้อได้ตาม ซี เอ็ด Book แล้วก็ร้านหนังสือชั้นนำทั่วไปเลย ต้องบอกว่าอ่านแล้วดีมากๆนะคะ ดียังไงล่ะ ดีถึงขนาดว่าเขาบอกว่าเป็นตำนานที่สืบทอดมาตั้งแต่ นานแล้วไม่ว่าจะเป็น นักวิทยาศาสตร์เก่งๆ หรือว่าคุณเคยสังเกตไหมยกตัวอย่างง่ายๆเหมือนเช่นคนรวยอ่ะ ที่ถึงแม้เขาหมดตัวไปแล้ว สมมติเป็นใช้ธุรกิจร้อยล้านแล้วกัน หมดตัวไป แต่เพียงระยะเวลาไม่นานเขาก็กลับมารวยได้เหมือนเดิมเพราะอะไร นี่แหละค่ะ มันก็คือ The Secret หรือว่าบางคนนะคะ เอ่อ เขาเรียกว่า เคยมีอดีตที่มันไม่ดีอ่ะ ไม่ดี ไม่ดี รู้สึกว่าถูกเลี้ยงดูมาไม่ดี โตขึ้นก็มีพฤติกรรมแบบนั้น นี่มันเป็น Secret ที่ถูกฝังหัวซีแล้ว Secret มันคืออะไร Secret ก็คือแรงดึงดูดค่ะ คุณคิด คุณเชื่อ ว่าคุณจะเป็นอย่างนั้น มันก็จะเป็นนะคะ ฉะนั้นเนี่ยวันนี้แบบละเอียดเลยยังไงอ่ะ ก็อยากให้ไปดูใน YouTube นะคะ ในเรื่องของตัวเคล็ดลับระดับโลกที่ใครๆเขาก็รู้กันนะคะ วันนี้เป็นตัวแทนค่ะ อยากให้คนไทยได้อ่านหนังสือเล่มนี้ เพราะว่าเป็นหนังสือที่ตาบอกเลยว่า ถ้าคนไทยทุกคนได้อ่านนะคะ แน่นอนประเทศไทยก็ดังได้ไม่แพ้เกาหลีแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้บ๊ายบายจ้า สวัสดีค่ะ